Stop on request.
ตอนนี้ขอวีซ่าเชงเก้นสเปนได้หรือไม่
Prochain arrêt, Schwendi.
เดินทางเข้าได้ไหม
Arrêt sur demande.
อันนี้ค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับ ถ้าเยี่ยมเยียนมีลุ้นอยู่บ้าง แต่ถ้าท่องเที่ยวต้องฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้น ก็คือจากสถานทูตสเปนเองเลย เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ ตั้งแต่ 27 กรกฎาคมก็คือเขาอนุญาตให้เฉพาะคนฉีดวัคซีนแล้วเข้าได้โดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ วัคซีนก็คือที่ WHO หรือ EU รับรอง ฉะนั้นแอสตรากับซีโนแวคก็ได้นะ สเปนเขารับแอสตรากับรับซีโนแวคด้วยนะ แต่ทีนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็คือเขาจะให้เฉพาะกลุ่มคนที่จำเป็นเท่านั้น ก็คือจะเป็นพวกครอบครัวเรียนหรือทำงานแต่นะ ฟังให้ดีก่อน เขาบอกว่าข้อยกเว้นก็คือ คนที่จะเข้าด้วยเหตุผลของ family reason ก็คือเหตุผลด้านครอบครัวจะตัดสินเคส by case เหมือนเป็นข้ออนุโลม ซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่า boyfriend girlfriend แต่อย่างใด แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยเขาบอกไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคือ registered family member ฉะนั้นมันก็จะเหลือใครล่ะ ก็ต้องเหลือ boyfriend girlfriend นั่นแหละใช่ไหมฉะนั้นก็เลยสรุปว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนยังขอได้ แต่ ว่า
Nächster Halt,
จะถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนจะยากขึ้น
Terminal.
แต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้ทุกกรณี
Stop,
ฉะนั้นท่องเที่ยวต้องฉีดวัคซีน
Terminal.
เยี่ยมเยียนก็ยังขอได้ แต่ว่า
Prochain arrêt,
ก็อาจจะยากขึ้น
Terminal.
ลงที่ใช่ไหมลง terminal นี้ใช่ปะ
อืม